เอาเด้อย่อมือไหววันธนาสากรชุลีก่อนนบนิ้วสังโฆคำศาสนา น้ำอีกาหลวงปู่ไดโนเสาร์เนาอยู่เมืองน้ำดำสหัสขันเฮานี่บารมีท่านได้เล็งญาณและส่องสมาบัตินิมิตจ้องเห็นแท่พบพานไดโนเสาร์นั้นสัตว์โลกล้านปีคงกระดูกกะมีอยู่น้ำผู้พื้นจังได้ฟื้นขุดคนข้างไงบอนนี่กะแม่นได้อุดมแท้อีหลี บารมีกาสอดส่องกรรมฐานสาธุการนำคุณหลวงปู่หาเฮานี่